สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ได้จังหวะคาบเลขสามตัว เจ้านกขุนทองแสนรู้ เด็กวัดประดู่ยืน เสี่ยงทายหวังมีเฮ ได้จังหวะคาบเลขสามตัว เจ้านกขุนทองแสนรู้ เด็กวัดประดู่ยืน เลี้ยงมาหลายสิบปีเสี่ยงทายหวังมีเฮ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังวัดประดู่ยืน หมู่สอง อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ดังทราบว่ามีนกขุนทองแสนรู้ โดยได้พบกับพระบุญเอื้ออภิวโร พระลูกวัดประดู่ยืน พร้อมเปิดเผยว่าเจ้านกขุนทองที่อยู่ในกรงนั้นชื่อว่าเจ้าทองจ๋า ทางวัดเลี้ยงมานานหลายสิบปี นกขุนทองจะพูดผ่านกรงออกมาว่า ตากาไปไหน ตากาไปไหน ซึ่งตากาก็คือกรรมการในวัดนั่นเอง และบางครั้งก็เรียกชื่อตัวเองว่าทองจ๋า ทองจ๋า ก็จะใช้เสียงหัวเราะผ่านกรงออกมา ทั้งนี้เจ้านกขุนทองก็ชอบพูดออกเสียงตามกลุ่มคนที่มานั่งคุยกัน จนกระทั่งเกิดความน่ารัก ให้กับชาวบ้านแถวละแวกนั้น เนื่องด้วยวันนี้ทางกรรมการวัดได้ลองเขียนตัวเลขแล้วนำมาม้วนใส่กระดาษ แล้วให้เจ้าทองใช้ปากกาคาบตัวเลขออกมาได้สามตัวเลข เป็นเลข ศูนย์สองห้า ทางกรรมการวัดจะลองไปเสี่ยงดวง หากเกิดถูกรางวัลขึ้นมาก็จะนำเงินไปซื้ออาหารมาให้กับเจ้าทอง ณ ที่วัดประดู่ยืนเพื่อเป็นการตอบแทน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ